สวย
เออ
ไม่สะกดจิต
เออ
ไม่เอานะคะ real size beauty no
เอ
อ่ะมึงต่อเลย
อ กูเงียบนะกูไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่มูเลยดวงก็ไม่ดูตอนนั้นนะไม
ฉันไปถามเธอว่าอะไรหลังเวที
่ แต่ว่ามูอะไรมาหรือเปล่าเลยบอกไม่ได้หนูไม่มูหนูไม่อะไรเลยเขาอยู่กับเราอ่ะเขาจะบอกว่ามึงมีคนเดินตามคนที่เดินใช่มีคนเดินตามมึงเนี่ยปวดหัวลุกเป็นผู้หญิงแก่แล้วแบบใส่ไอ้นั่นอ่ะของเชิดของมโนรา
ฮะ ชฎาเหรอ
ชดะที่แบบของมโนราลงครูค่ะมีรูปด้านนี้นะต้องบอกก่อนว่าไม่เคยบอกใครเกี่ยวกับทางตระกูล
คือในใจคืออยากให้เขามงที่คิดว่าจะมงเหรอ
แวว มันยังไงแววคนมันจะมีมงอ่ะมันยังไง
แววมันมง ไม่แววคนมันแปลกๆอ่ะคนมันแบบคนมันไม่ปกติด้วยกันมันจะดูออกไงไม่ปกตินี่คือไม่ใช่ว่าอ้องหรืออะไรนะจริงๆไม่ได้อ้อง
บอกเขาไปสิ
แต่อ้อง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PP The Creative นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงใกล้ตรุษจีน ใกล้วันเกิดปอเปียะวันวาเลนไทน์ด้วยความที่ปอเปียะเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ที่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าทำงานแบบไม่มีเวลาเลย ดังนั้นเนี่ยจะไปที่ทั้งทีเนี่ยก็เลยคิดว่า
อยากจะไปเที่ยวขอพรในวันเกิดด้วย ขอพรเนื่องในวันปีใหม่ด้วยแล้วก็ตรุษจีนด้วย
ดังนั้นนะคะ เราจะไปเที่ยวง่ายๆ โดยใช้มือเดียวข้างเดียวนะคะ โดยการจองตั๋วเครื่องบินที่พักโรงแรมผ่าน Traveloka Lifestyle Super App นะคะ ที่ครบจบในแอปเดียวทั้งการจองตั๋วเครื่องบิน การจองโรงแรม แล้วก็การจองรถ คุณผู้ชมเชื่อมาว่าปอเปียะนะ ไม่มีผู้ช่วยส่วนตัวนะ แต่ว่าปอเปียะเนี่ยสามารถจองทุกอย่างผ่านในแอปพลิเคชันอันเดียวได้ใน Traveloka Lifestyle Super App นะคะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะเฮ้ย
สวัสดีค่ะ
โคโค่โอใส่แว่นมาจ้าโดเช่นกับบ้านะและพัชรพรจันทรประดิษฐ์ค่ะ
น้ำค่ะ นี่ไปทางไหนก่อนตรงไปใช่ไหม
ตรงไปตรงไป
<laughs> ทริปนี้นะคะจะเป็นต้องมีโกโก้เพราะว่าเราจะไปนครพนมซึ่ง
พี่ปอเปี๊ยะหยุดก่อนค่ะดูตรงกระเป๋าหนูว่าห้อยอะไรอยู่ป้ายสีฟ้า
เฮ้ย จริง
ฉันรักมาก
อุ้ยแรงมาก พูดถึงนครพนมนะคะ สิ่งแรกที่คนจะนึกถึงก็คือ
พญานาค
อ้าวไม่ได้นึกถึงโกโก้หรอ
ก็อันดับสองไงหนูขอเป็นอันดับสอง
ซึ่งตอนนี้นะคะ นครพนมเนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดที่หลายๆคนชอบไปมูกันเยอะมากเนาะช่วงนี้ก็จะมีแบบว่ากระแสถ้ำนาคาถ้ำนาคี
ใช่
พญาศรีศัตตนาคราช
ครั้งแรกที่ไปคือไปประกวดมิสแกรนด์นครพนมไปแล้วชอบหลงรัก I love
มูมาถามจริง
ยิ่งยิ่ง
เธอไปประกวดมิสแกรนด์นครพนมยังไงเธอก็ได้มงอยู่แล้วเธอยังต้องมูอีกเหรอ
ไม่มีค่ะคำว่าได้มงอยู่แล้วถ้ามงยังไม่ลงหัวก็แปลว่ายังไม่ได้ ยังกลัวอยู่เลยแบบเราก็เป็นรองมาตลอดว่าพี่หนูก็กลัวเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าสวยว่ามั่นจริงๆก็ไม่ได้มั่นขนาดนั้นก็ต้องไปขอพลังจากองค์พญาศรีสัตตนาคราช
เฮ้ยเราได้ผลนะ
ก็ได้นะ
เฮ้ย
ก็ดูทุกวันนี้ชีวิตเขาปังยังไงหรือเปล่าก็เท่านั้นเลยดูเราเลย
เขาเป็นอะไรตอนนี้เขาเป็นอะไรเป็นผู้จัดการกอง
เขาเป็นผู้จัดการกองปังไหมล่ะเอาสิ
อ๋อโอช่องเรามันปังเนาะช่องเราคือแบบว่าได้รับเกียรติจากผู้จัดการกองประกวด Miss Grand
เอาสิ
เขินยังเขินอยู่เลยยังไม่ชินอ่ะ
Thailand แล้วก็คนมงใหญ่นะคะ Miss Grand Thailand น้ำตะกี้ฉันเอาผ้าตะกี้ทำปกนะ
ไว้ แรงมาก
นี่เรามาถึงที่สนามบินดอนเมืองแล้วนะคะคือที่จอดรถ 3B 3B มาจากคำว่า
Beauty Body and Brain เนี่ยมันเกิดด้วยความบังเอิญมันเป็นทั้งตัวแต่มันว่างกันอยู่อันเดียว
และเลข39คือเลขแห่งชัยชนะชนะเท่านั้น
อ๋อ
body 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 beauty and brain
You have brain Coco
I have been brain ค่ะโอเค
I will get my drink on tonight. I'ma get
ที่จังหวัดนครพนมแล้ว เย้ เกือบจะตกเครื่องก็ไม่ตกกระเป๋าเกือบจะไม่มาก็มา
แต่ก็ไม่ตก ก็มา
เอาสิความศักดิ์สิทธิ์เนาะ
อยากได้อะไรอีกล่ะขอให้พูดขอให้นึกถึง
ใช่ อยากได้รถ
พี่ไม่มีรถเหรอ
ไม่มีรถหรอ
ไม่มี
อ่ะแล้วตอนนี้มันสายแล้วนะเนี่ยมันจะค่ำแล้วนะ
แล้วพี่ให้หนูสองคนให้หนูเดินไปโรงแรมใช่ไหมคะ
เดินไม่ได้นะเรามีมงแล้วพี่หัวเปียเรา
ผู้จัดการ
ใช
แบบว่าสดๆร้อนๆเลยนะพี่ปอเปี๊ยะ
โอ้
ใช่เดินเท้าแตกไม่ได้นะ
จริง โอ้โห ไม่ต้องห่วงเพราะว่าที่ใช้ Traveloka Lifestyle Super App ที่มีบริการจองรถนะคะจะเช่ารถก็ได้หรือจะเอารถจากสนามบินไปที่โรงแรมก็ได้
แม่หล่นลงเองฉันไม่ได้ทำอะไรนะฉันอยู่เฉย
ดังนั้นนะคะเดี๋ยวจะมีรถมารับพวกเราค่ะหรือเราจะเช่ารถก็ได้นะแล้วเราก็ขับไปกันเอง
ๆอ่ะ
เอาไง
ขับเอง
ขับเอง
เอาเหรอเริ่มเลยพร้อมแล้ว ใครจะขับใครจะขับ
หนูขับหนูขับหนูขับ
คุณของผู้หญิงนมใหญ่นะครับ
สวยค่ะสวย
ไม่ถึงแล้ว
ในที่สุดเราได้มาหาแล้วดีใจอ่ะ
โอ้ยใหญ่มาก ก็ถึงห้องพักแล้วนะคะไฮไลท์ของห้องพักนี้ก็คือวิว
แต่
ตึงตึง วิวแม่น้ำโขง โอ้โห เย้เซลฟี่เซลฟี่กับพญาศรีสัตตนาคราชเร็ว นี่คือครั้งแรกในชีวิตที่มาเห็นแม่น้ำโขงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครั้งแรกหลวงครั้งแรกเลยสวยมากค่ะ
มันเหมือนกับน้ำทะเลนะน้ำสีฟ้า
มันเป็นน้ำสีฟ้าแล้วจริงๆอ่ะ
สีแบบเหมือนน้ำทะเลอ่ะ
ด้วยมุมแสงด้วยอะไรด้วยหลายอย่างด้วยมุมองศาที่เรายืนอยู่มันเหมาะเจาะมันสวยมันสบาย
แล้วมีต้นมะพร้าวเหมือนทะเลมาก
ไอ้เจ้ามะพร้าวต้นหมากแม่
<laughs> ตรงนู้นอ่ะคือลาวใช่ฝั่งที่เป็นภูเขานู่น
หลังภูเขาใช่ไหม
ใช่หลังแม่น้ำเลย
ไม่ก็บ้านหลังนู้นก็คือเป็นลาวแล้ว
ประเทศลาวแล้วสปป.ลาวแล้ว
นั่ นคือลาวแล้วเหรอ
ใช่
เฮ้ยเราจะข้ามไปนี้เราต้องผ่านตรงไหนก่อน
ว่ายน้ำข้ามไป แต่น่าจะมีสะพานแหละ Welcome drink Twining ด้วยเธอ ฉันขอโทษฉันทำน้ำร้อนหกใส่
ได้อยู่ค่ะ
โอ้ยไม่พองนะไม่พองนะ
บอกไม่บอกไม่พอค่ะ
เสียงเหมือนกัน
นี่ไม่เคยจะปลอบเพื่อนเลย
บอกไม่ทัน
<laughs>
เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดกับแม่นึงเพราะว่าอะไร6
เอ
โมงแล้ว
อ โอ้โห โอ้โห เอาสิเอาอะไรมาไม่ได้คุณผู้ชม
ต้องได้เท่านั้นเลย
ครั้งแรกนะที่ใส่ชุดเวียดนาม
ครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรกเหรอ เออ หนึ่งสอง หนึ่งสอง ตะเกียทุกคนน่ะไปไหว้มาเรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจรู้สึกอยากขอบคุณทุกๆอย่างอยากขอบคุณพี่ปอเปี๊ยะอยากขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดลบันดาลให้หนูได้มาในครั้งนี้วันนี้แล้วมันเร็วเกินคาดถ้าตั้งใจมาก็ได้มาแต่ว่าอาจจะช้าหน่อยแต่เนี่ยมันมาแบบฉุกละหุกแต่ว่าทุกเราก็วางแผนมาอย่างดีทุกอย่าง perfect
น้าปกติก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องมูเท่าไหร่ได้ข่าวว่าตอนจะประกวด Miss Grand Thailand เนี่ย ก็เป็นคนที่ไม่มูเลย
ไม่มูเลยดวงก็ไม่ดูตอนนั้นนะไม่
ฉันไปถามเธอว่าอะไรหลังเวที
ถามว่ามูอะไรมาหรือเปล่าเลยบอกไม่ได้หนูไม่มูหนูไม่อะไรเลยหนูไม่มีมู
แล้วฉันก็ตอบว่ามันจะมงปะวะเนี่ย
เอออะไรอย่างเงี้ย
คือในใจคืออยากให้เขามงแต่พอรู้ว่าเขาไม่มูปุ๊บแล้วเรารู้สึกแบบเอ้ย
ก็อ ยากรู้ว่าเขาแบบสายไหนเอ้านางบอกว่านางนับถือศาสนาคริสต์ก็โอเคตามมีตามเกิดแล้วกัน ตอนนั้นวันซ้อมก่อนที่จะวันจริงสักวันสองวันหนูก็เห็นแววมีอยู่ไม่กี่คนอ่ะ
ที่คิดว่าจะมงเหรอ
แวว มันยังไงแววคนมันจะมีมงอ่ะมันยังไง
แววมันมง ไม่แววคนมันแปลกๆอ่ะคนมันแบบ
จริงเหรอเธอเซ็นได้เลยเหรอ
ไม่มัน ไม่ใช่มันคนมันไม่ปกติด้วยกันมันจะดูออกไง
คน
เดี๋ยว
คนจะมงแกรนด์ไทยแลนด์มักจะไม่ค่อยปกติ
ไม่ปกตินี่คือไม่ใช่ว่าอ้องหรืออะไรนะจริงๆไม่ได้อ้องแต่อ้อง
บอกเขาไปสิ
แล้วมึงจะหมุงปะหนูก็แบบ
เออก็แล้วแต่มึงอะประมาณเนี้ย
อะไรแบบเนี้ยหนู
ประมาณนั้น
เออ
ก็โอเคหมดสิทธิ์แล้วเพราะว่าเราก็แบบ
มากกว่า
แอบเชียร์
ก็แอบเชียร์แต่ถ้าเกิดมันจะมงมันก็คงมงด้วยตัวมันเองแล้วแหละมันก็ไม่เกี่ยวกับมงมูแล้วแหละหนูก็คิดว่าแบบเอ้ยมันมูที่ไหนวะถ้าเกิดแบบว่าพญานาคเหมือนกันจะก็ได้แบบนั่งคุยกันอะไรอย่างงี้เมามอย
อ่า
แต่น้ำไม่ได้มูเลยแต่น้ำได้ยินเรื่องราวการมูของนางงามมาเยอะไหม
ไม่ มูเลย อุ้ยเยอะมากบางคนคือแบบเราก็ไม่รู้เนาะห้ามมาจับของกินกันห้ามมาจับอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบห้ามจับมีนะที่แบบห้ามมาจับกูนะมึงอย่ามาจับกูนะอะไรอย่างเงี้ยมี
ในฐานะที่เราแบบไม่ได้มูเลยอะแล้วเวลาแบบเห็นบอกพวกเพื่อนๆนางงามก็ถือห้ามกินไข่นะก้าวเท้าซ้ายขึ้นเวทีนะอะไรเงี้ยเราเห็นแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
รำคาญ
เป็นอะไร
<laughs>
ไม่เราเข้าไม่ถึงเราไม่ได้ดูถูกอะไรเขานะแต่เราเหมือนอะเอาง่ายๆหนูอะไม่กินเลือด
อืม
ไม่กินเลือดหมายถึงว่าทุกอย่างเนี่ยที่ผสมเลือดอะไม่กินความเชื่อเรา
เกาเหลาเลือดหมูอย่างเงี้ย
ไม่กินเลือดอะไรที่ผสมเลือดไม่กินก๋วยเตี๋ยวเรือไม่กิน
ถ้าเลือดคนนี่กินไหม
ลองมึง <laughs> กูกัดคอให้
ในฐานะที่ทั้งคู่เป็นนางงามผ่านมาเวทีจังหวัดเวทีระดับประเทศ
อือหือ
ค่ะ
แล้วก็เวทีระดับ international นี่ก็ตัวเต็งนี่ก็ตัวเต็ง
ค่ะ
มันมีมาแบบทำของใส่จุดธูปแล้วมองตาใส่ยายคนนี้หรือแบบเอาของไว้ในหมอนเพื่อนอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าแบบ
<laughs> ตลก
เราจะโดนไหมวะ
อันนี้เล่าก่อนเลยวันจริงพี่จิมแต่งหน้าให้หนู
อืม
และเพื่อนเอาน้ำมาให้ซื้อมาฝากหนูก็แบบ กำลังจะรับแล้วพี่จิมบอกว่าเอามาไว้ที่ฉันเธออย่าเพิ่งกินมาแต่งหน้าก่อนหนูก็แบบพี่จิมหนูหิวน้ำหนูขอเดี๋ยวค่อยกิน อ่ะพี่จิมก็เอาไปกินเอาไปดื่มแทนหนูก็ไม่ได้คิดอะไรไงคือหิวน้ำเหนื่อย
มันมีเลือดมัน
อ่ะสมมุติถ้าแบบมีเพื่อนจู่ๆแบบไม่ได้สนิทเลยจู่ๆเอาขนมมาให้น้ำเธอกินสิ
เราคิดมันมีแต่ในหนัง
รู้สึกยังไง
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ก็แบบก็คงรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นอะไรทำไม
กินเลย
ไม่สงสัย
เขาดีจัง
อีน้ำตายคนแรกอะ
เลยเหรอ
จริงๆแล้วคนที่หนักกว่านางงามคือพี่เลี้ยงที่แบบว่าห้ามใครเอามาใกล้ห้ามอะไรอย่างเงี้ยคือส่วนมากจะเป็นพี่เลี้ยงซึ่งเราไม่รู้
พี่เลี้ยงน้ำมีไหม
มีที่แบบว่าห้ามแบบก่อนเขาแบบเขาทำอย่างนี้แล้วเขาทำอย่างเงี้ยเขาทำอย่างเงี้ยใส่เราซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรก่อนที่จะขึ้นเวทีซึ่งเราก็รีบๆเราง่วงนอนเรานอนน้อยบ้างเราก็แบบ
เขากันให้เราใช่ไหม เป็นความเชื่อ
เป็นความเชื่อเขาค่ะ
เป็นเรื่องของการไสยศาสตร์เนาะที่เป็นอีกขั้นหนึ่งหรือว่าอีกมิติหนึ่งที่มันเหลื่อมๆของการมูเตลู
เธอเข้าไม่ถึงเพราะเธอนับถือศาสนาคริสต์
หนูเข้าไม่ถึงหนูเข้าไม่ถึงพี่ไม่ขนาดนั้น
แต่เรื่องหนึ่งที่ทุกศาสนาต้องมีก็คือเรื่องของผีสางดวงวิญญาณ
มี
เราไปเก็บตัวแบบอ่ะนี่ไปเก็บตัวที่เชียงรายก็เป็นเมืองโบราณเมืองเก่าแก่โกโก้3จังหวัดชายแดน
คืออะไรบ้าง ภาคใต้
ชายแดน
โอ้โหที่สุด
คืนที่ไปเก็บตัวที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก่อนที่จะประกวดขวัญใจอ่ะหนูจำได้ตอนคืนอ่ะหนูเป็นรูมเมทกับพี่ทรายชัยนาท หนูลุกขึ้นมาฉี่อยู่ดีหนูก็ล้มไปแล้วแบบมันเกิดขึ้นก่อนวันที่เราจะโชว์จะแสดงจะประกวดหนูก็แบบทำไมต้องมาเกิดวะหนูก็สาธุขอให้สิ่งที่ไม่ดีเกิดในวันนี้ให้มันจบแค่นี้ให้หนูเจ็บแค่นี้วันจริงหนูขอให้หนูปังขอให้หนูหายทุกอย่างแค่นั้นแหละมันอยู่กับตัวเราเองเราต้องคุยกับตัวเองหนูชอบคุยกับตัวเองคนเดียวนะพี่
โอ้ยแล้วเป็นวันช่วงที่เกิดดราม่าด้วยใช่ไหม
ใช่อันนั้นก่อนไอ้ตรงเท้าก่อนแล้วหลังจากนั้นก็เจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะแต่ไม่มี
อ้าย เออ
โอเคค่ะคำถามต่อไป
ก็ถือว่าผ่านมาได้แล้ว
คำถามต่อไปถูก
เอิกอักแล้วยังไง
จะมีมง
เออ
เอิกอักแล้วยังไง เอิกอักจนมีมง
น้ำมีเจอมา
หนูว่าไม่เชิงเจอแต่คนที่อยู่กับหนูจะเจอ โดยปกติแล้วหนูไม่เจอไม่รู้ทำไมนะหนูไม่เจอ
ตอนเก็บตัวที่เชียง
ก็มาเอามงมันมองไปนู่นแล้วอ่ะคนที่มันเจอมันก็อยู่แต่แค่แบบแข่งกันกับ
ใช่ใช่ คน
อะไรแบบเนี้ย
คือเราอาจจะไม่ได้แบบทันสังเกตหรือว่าอะไรแต่คนที่แบบว่าเขาอยู่กับเราอ่ะเขาจะบอกว่ามึงมีคนเดินตามคนที่เดิน
ฮะ
ใช่มีคนเดินตามมึงเนี่ยปวดหัวลุกมีคนเดินตามมึงนะเป็นแบบเหมือนแบบเป็นผู้หญิงแก่แล้วแบบใส่ไอ้นั่นอ่ะเขาเรียกอะไรนะของเชิดของมโนรา
ชฎาเหรอ
ชดะที่แบบของมโนราลงครูค่ะมีรูปด้านนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าไม่เคยบอกใครเกี่ยวกับทางตระกูลทางทวดเนี่ยทางทวดทางฝ่ายแม่ค่ะ น้ำว่าไม่ใช่คนคริสเตียนตั้งแต่แรกแต่ว่าด้วยความที่แบบว่ามีพ่อเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้แบบไปศึกษาไบเบิลแต่ฝ่ายแม่
อ่า
คือฝ่ายมโนราลงครูเลย
อ๋อ
แบบลำแบบลงครูแบบแก้บนเลยเป็นแบบตั้งแต่เชื้อมาของสงขลาก็ลงมาฝ่ายแม่ฝ่ายทวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหนูไม่ได้เข้าไปยุ่งแต่ว่าโดยที่ไม่มีคนอื่นรู้นอกจากแบบคนที่เห็นนะบอกว่า มีมโนราเดินตาม
ซึ่งอาจจะเป็นแบบ Godmother ประจำตัว
ใช่ใช่ค่ะซึ่งไม่นานนี้ก็มีคนทักเหมือนกันว่าแบบตามอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูไม่เคยไปไหว้นานแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าก็แล้วแต่ความเชื่อบุคคลค่ะ
อ๋อถ้าเกิดว่าเป็น Godmother หรือเป็นนางฟ้าแม่ทูนหัวประจำตัวก็ถือว่าดีเหมือนกันนะเพราะว่าเขาก็คือแบบคอยดูแลเราคอยตามเราอยู่ตลอดเวลาจากการที่เราแบบได้มงอ่ะเราคิดว่ามาจากการมูของเราด้วยไหม
ดีค่ะ คอยช่วยคอยดูแล เชื่อ
อืม
หนูเชื่อแล้วก็เชื่อตัวเองด้วยพอเราได้มูพอเราได้พูดกับเขาแล้วเราก็สะกดจิตตัวเองจริงๆนะพูดว่าแบบฉันนี่แหละ
อ่า
Miss Grand Thailand 2019ฉันจะเป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวด
อืม
พูดแบบ เห็นภาพตัวเองอุ้ยฉันได้ตำแหน่งแล้วเห็นจริงๆแล้วก็แล้วเห็นต้องเห็นให้ชัดขึ้นทุกวันทุกวันเหมือนคนแบบเพ้อๆอ่ะแล้วก็โฟกัสอยู่แต่กับอันนั้นอ่ะจะเอามันเป็นของเราอ่ะจริง
จริงๆมันมีนะเพราะว่าเหมือนพี่โก้มีความรู้สึกว่าเราจะได้เป็นมิสแกรนด์เหมือนแบบวันสุดท้ายหรือว่าวันไหนก็แล้วแต่รู้สึกว่าเป็นของกูแน่และ
มันมีส่วน
อ่า
หนูวันสุดท้ายหนูวันสุดท้ายวันที่ถ่ายรูปรวมเพราะว่าตอนที่วันสุดท้ายคือเขาจะนัดทุกคนทั้งทีมงานหมดเลยแล้วพี่โก้พี่วัดก็จะมาแล้วก็ถ่ายรูปรวมถูกไหมแล้วก็คืนสุดท้ายอ่ะ
อืม
ของปีเธอด้วยใช่ไหมของเจด้วยใช่ไหมของนั้นก็เหมือนกันปีสุดวันสุดท้ายพี่วัดก็เรียกทุกคนมาทั้งพี่ทีมงานทั้งคุณครูหมดเลยแล้วก็ทั้งเพื่อนมาถ่ายรูปแล้วก็ด้านหลังก็เป็นรูปโลโก้มิสแกรนด์
เออเออ
แล้วก็มงกุฎ
อืม
หนูจำได้ว่าวันนั้นคือวันที่หนูร้อง
ร้องทำไมวะ
ไม่หันไปอย่างเงี้ยแล้วก็ร้องแล้วก็บอกว่า เดี๋ยวเพื่อนเราต้องกลับบ้านกันหมดเลยเพราะว่ามงกุฎเนี่ยมันเป็นของหนู แล้วหนูพูดกับสุพรรณบุรี หนูบอกว่าอันเนี้ยของหนู มงกุฎหนูต้องเป็นสีน้ำเงินหนูพูดเท่านี้หนูบอกมงกุฎหนูต้องเป็นสีน้ำเงิน
คือเราร้องไห้คือ
เราร้องไห้เพราะว่าเพื่อนจะกลับบ้านแล้วว่าเราจะได้มงกุฎแล้วเราก็ต้องอยู่ต่อ
โอ้คือร้องไห้แบบขออำลาเพื่อนล่วงหน้านะเสียใจกับพวกเพื่อนๆด้วยนะที่ไม่ได้มง
แล้วมันเป็นแบบนั้นอาจจะ บางคนอาจจะคิดรู้สึกว่าแบบมั่นแต่หนูทำอย่างเงี้ยกับพี่สุเพราะว่าในทั้งหมดเลยอ่ะคุยกับพี่สุพี่สุสายห้าวไง
อ๋อ
ก็เลยคุยกับพี่สุบอกว่าพี่เป็นของหนูแน่อะไรเงี้ยกูก็
อ่า
พี่สุพี่บอกเอ้ยมึงมั่นใจบอกมั่นใจมั่นใจมันต้องหลอกตัวเองพี่จริงๆ
หลอกตัวเองจนเชื่อว่ามันจริงอ่ะ
แต่เรื่องโก้อะเราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เขาเล่ากันแบบขำขันมาตลอดเลยนะจนกระทั่งแบบเราสองคนมาเนี่ยเราได้ยินนางคุยกับพ่อซื้อแม่ซื้อ
ตลอดเวลาเลยพี่ตลอดเวลา
แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆตลอด
ไม่เป็นไร
อย่างเช่นการลงไปไหว้พญาศรีศัตตนาคราชเราคิดว่าตอนแรกมาถึงเช็คอินที่โรงแรมว่าเดี๋ยวจะลงไปเลยเนี่ยโกโก้
ยังก่อน
ยังท่านอยากให้เราไปกินข้าวก่อน
ชุด ตั้งแต่ชุดละชุดต้องเป็นสีนี้
พี่ปอเปี๊ยะใส่ชุดสีชมพูหนูเห็นชุดพี่ปอเปี๊ยะแล้วหนูอยากใส่
ท่านบอกว่าอยากให้ใส่
ตามจริงอ่ะตอนเนี้ยขอโทษนะคะท่าน
<laughs>
มึงอ่ะจะเอาชุดเขาประเด็นอ่ะมึงไม่ใช่ว่าบอกว่าท่านมึงก็โยนให้ท่านหมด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 ท่านตลอดเลยเท้าให้มัน
ท่านบอกว่ายังไม่ต้องลงมาไหว้ให้ไปกินอาหารเวียดนามก่อน
ให้กินข้าวก่อน
ไปกินอาหารเวียดนามปุ๊บท่านบอกว่าอยากให้ใส่ชุดสี
แดง
แดง ประเด็นคือเนี่ยเราคิดว่าเขาบ้าใช่ไหม
ประเด็นคือเนี่ย
เราสองคนน่ะบ้ากว่า
เราก็
<laughs> ก็ไม่เชื่อเขา
ท่านบอกให้ใส่ชุดสีแดง
เราก็ซื้อกันตาม
ก็ซื้อกันตาม
แล้วก็ใส่ไปไหว้ท่านแล้วอันนี้คือวันพฤหัสแล้ว วันพฤหัสสีแดงก็คือโชคลาภ เป็นไง ตลกชิบหาย
ขึ้นข้อความโปรดใช้วิจารณญาณ
วิจารณญาณในการรับชม
ในการรับชมใครอยากจะแบบมาเที่ยวแต่ไม่มีเวลาใช้แอปพลิเคชันนี้เลยค่ะ
รับชม
Traveloka Lifestyle Super App เป็นแอปเดียวที่ครบจบตั้งแต่เรื่องจองตั๋วเครื่องบินจองโรงแรมจองรถจากสนามบินมาที่โรงแรมแล้วก็บริการเช่ารถด้วยและช่วงนี้นะคะ Traveloka มีแคมเปญโปรโมทไม่อยากให้ทุกคนลืมในการเที่ยวค่ะใครอยากจะเที่ยวแบบไหนนะคะก็ลองดูกันเลยนี่ปอเปียชอบหัวข้อการเที่ยวของเขามากเลยนะ 1. Travel Local เที่ยวไทยใช่ที่สุดเปิดเจอที่ไหนเสิร์ชเจอที่ไหนก็เปิดแมปเที่ยวตามนั้นได้เลยค่ะหรือใครอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศก็ลอง Travel Global ต่างแดนแสนสุขรวมสถานที่ท่องเที่ยวในต่างแดนแล้วก็มีโปรแกรมการวางแผนเที่ยวแบบไม่เกินงบด้วยนะคะและที่สำคัญเดือนมกรานี้นะคะเขาจะเซเลบรตการเที่ยวในช่วงของตรุษจีนแล้วก็วันเที่ยวแห่งชาติด้วยค่ะวันนี้ถึงวันที่6กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะคะอย่าลืมไปเที่ยวกันนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าอย่าเพิ่งรีบจบคลิป อย่าเพิ่งรีบปิดคลิปหนีนะคะ เพราะว่าคำถามสุดท้ายที่เราคิดสดก็คือ 10 ปี Miss Grand Thailand อยากได้รุ่นน้องแบบไหนมาร่วมเป็นหนึ่งในครอบครัวคะ
พี่โก้ก่อนค่ะพี่โก้เป็นผู้จัดการกองค่ะ
ได้ ช่วงนี้สมองไวค่ะ เพราะว่าทานวิตามิน B
เออ
Body Beauty and Brain อันนี้ก็คิดสดเหมือนกัน
เออ B3 3B
B3 B3 3B
จอดรถที่สนามบินก็ 3B
B
มากันก็3คน
ขนาดซื้อหวยยัง3เลยไม่
1พร้อมใช้
มึงไปให้ถูกนะกูรออยู่
2พร้อมทำงาน พร้อมทำงานกับพร้อมใช้ก็เหมือนกัน
อืม
ก็ อยากได้อะไรที่แปลกใหม่ความคิดสร้างสรรค์
เฮ้ย
เอ้ย
ไม่แปลกอีกเหรอ
มันมี อีกห
มีอยากได้คนแปลกกว่าน้ำอีกเหรอ
นูเชื่อว่า10ปีมันต้องได้อะไรที่มันไม่ธรรมดาแล้วดูผู้เข้าประกวดที่เห็นวันแถลงข่าว Miss Grand Thailand 2022 แต่ละคนมาแบบเฮ้ยโชคดีที่ฉันประกวดเมื่อปี 2019 ถ้าฉันมาปีนี้ฉันจะทำไงเนี่ยฉันก็คงเอาลิเกมาทั้งวงจ้างมาฉันก็เป็นแบบว่าหมอลำคือฉันจัดโชว์สู้บอสเลยถ้าหนูมาปีนี้นะก็นั่นแหละค่ะก็อยากได้คนที่พร้อมใช้พร้อมทำงานแล้วก็แปลกใหม่แปลกใหม่คือต้อง สวย
เออ
ไม่สะกดจิต
เออเออ
เออ
ไม่เอานะคะ real size beauty no
เอ อ เอ
อ่ะมึงต่อเลย
อ กูเงียบนะกูไม่รู้เรื่อง
อันนี้ขออนุญาตนะคะพูดตามบอสค่ะบอสบอกว่าไม่ต้องมา real ทรง real size เพราะว่า 3B มันบอกอยู่แล้วในเพลงเอออักเลยยังไง body beauty and brain
เออ
อ่ะ
อ่ะน้ำอยากได้รุ่นน้องคนต่อไปแบบไหน
รอดละรอดละ
ผู้จารู้เรื่องค่ะอย่างแรก
อ่ะโกโก้ก็ไม่สามารถมาประกวดได้
ผู้จารู้เรื่อง
อ๋อผ่านมาหลายปีแล้วไม่เป็นไรค่ะ
ต้องการคนที่
อยากได้คนที่ได้ภาษา
ทำไมมึงไม่พูดเองล่ะว่าผมบอก
ก็มันจบสวยแล้วฝากพูดหน่อยพูดไป
อยากได้คนที่มีภาษาได้ภาษานะคะได้ภาษาอังกฤษค่อนข้างที่จะสำคัญหรือไม่ค่อนข้างแหละสำคัญเพราะว่าในปีก่อนมาถ้าสื่อสารคือมันต้องสื่อสารได้ไม่ต้องแบบ native speaker แต่สื่อสารโชว์วัฒนธรรมนะโชว์ความเป็นไทยได้อันนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญเลยเพราะว่าถ้าไปแล้วแบบพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เหมือนเป็นใบ้เลยทุกวันนี้เพราะว่าแต่ละคนแต่ละประเทศมันก็ฟาดกันนะพี่มันก็ฟาดกันเพื่อจะเอาใจบอสเอาใจแฟนคลับเอาใจเจ้าถิ่นเอาใจเจ้าภาพดังนั้นแล้วว่าภาษาอังกฤษค่อนข้างสำคัญหนูก็ไปฝึกมาเลยนะคะยังมีเวลา
อ๋อ
แต่ไม่ต้องเอา 100% มากเราดูภาพรวมเป็นใหญ่ดูภาพรวม
เตรียมตัวไม่พอไม่เข้าใกล้ 100% มากที่สุดนะคะแล้วก็อันที่สองคือมีความ unique ไม่ต้องก๊อปไม่ต้องก๊อปไอคนที่เขาทำมาแล้วรุ่นพี่ปีก่อนๆที่ทำแล้วไม่ต้องทำมาค่ะเขาไม่เอานะคะบอกเลยไอที่แบบเหมือนคนอื่นไม่ต้องเอามานะคะซ้ำแล้วไม่เอาค่ะต้องการแบบที่มันแปลกใหม่
มีแล้ว แปลกใหม่
แปลกใหม่แล้วก็อันที่3 performance สำคัญมากเพราะว่าแกนดู performance แบบที่ unique ต้องบอกต้อง
อ่า
unique แล้วก็แกนขึ้นชื่อว่าเป็นเวทีที่ entertain 4ต้องมีกระแสต้องมีแสงโดยตัวของนางงามเองถามว่าพี่เลี้ยงมีส่วนสำคัญไหมมีส่วนนะคะเพราะว่าพี่บอส <laughs> <laughs> พี่ณวัฒน์ดูตั้งแต่ทีมงานพี่เลี้ยงกอง PD ทุกสิ่งอย่างพี่วัดดูหมดเลยเพราะว่าอย่าลืมว่าการที่จะเอานางงามคนหนึ่งมาทำงานอ่ะพี่เลี้ยงมีส่วนมาก
อืม
เลยนะคะแล้วอันที่5หรือยังวะ
10ก็ได้
อันเมื่อกี้อันที่4ไปแล้วอันที่
<laughs> แกล้งเพื่อน
อันเนี้ย
5อยากให้เป็นตัวเองอันนี้แบบเน้นเลยอยากให้เป็นตัวเองมากๆเพราะว่าถ้าไม่เป็นตัวเองอ่ะหนูมีความรู้สึกว่าหาจุดเด่นไม่เจอเมื่อหาจุดเด่นไม่เจอคำว่าหายมันจะเกิดขึ้น
อ
หายแน่หาย
ื
บางที
ม
แน่
คุณเป็นตัวของตัวเองแล้วเพื่อนทุกคนก็เป็นตัวของตัวเองเหมือนกันแต่ถ้าเกิดคุณไม่พุชตัวเองให้มันขึ้นมามันก็เหนื่อยเปล่าอ่ะ
ใช่มันจะต้องแบบ ค่อนข้างที่ต้องมีแรงเยอะการประกวดมิสแกรนด์นะคะแล้วก็ข้อสำคัญอีกข้อที่6คือ body สำคัญ
อืม
body สำคัญขนาดหนูเป็นคนหนึ่งที่ร่างกายเป็นนักกีฬาแต่เมื่อคุณมาอยู่ในนางงามก็ต้องค่อนข้างที่ต้องออกกำลังกายเพราะว่าขึ้นชื่อว่าเวทีนางงามมัน body มีส่วนสำคัญมันแล้วแต่บริบทของเวทีแต่ว่าเวที
ก็ต้องงาม
Miss Grand คือ Beauty Queen Size เหมือนที่พี่ณวัฒน์บอกอันนี้คือจำเป็นมากๆเลยนะคะดังนั้นแล้ว Beauty Body and Brain 3 อันนี้ถ้าคุณมีพร้อมกับบุคลิกภาพที่โดดเด่นไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใคร หนูคิดว่าไม่ยากที่จะเป็น Miss Grand Thailand
แล้วก็ไม่ยากที่จะเป็น Miss Grand
Miss Grand International
International
International โอ้ไทยยังไม่เคยได้สักทีหนึ่งเลยอะ
ถ้าพี่วัดลำเอียงป่านนี้ไทยคงได้10
เสียใจ
โมง 9 โมงแล้วมั้ง
โอ้
ไม่ต้องมานั่งแบบเครียดกันหรอก
โอ้ยป่านนี้ก็เนี่ย Miss Grand International แล้วนะ
National อันนี้ก็
นี่ก็ Miss Grand International
Miss Grand International
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่อง PP The Creative ด้วยนะคะ
วู้
อ่ะ วันนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครอยากเห็นเรารวมตัวกันอีกนะคะ ก็อย่าลืมนะ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยว่าอยากดูเราอีก แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย